สวัสดีครับผมวันนี้เรามาสปาองค์พระแม่ลักษมีงานผ้ากันครับ งานนี้นุ่งผ้าใส่วิกผมจัดเต็มนะครับเพราะทางลูกค้าได้ส่ง reference มาครับผมว่าอยากจะได้แบบที่ผมเคยทำไว้เลย คือการนุ่งผ้าแบบจัดเต็มตกแต่งแบบจัดเต็มเลยครับผมต้องบอกว่าแบบนี้นะครับในการตกแต่งของแต่ละองค์ของแต่ละแบบ หรือของแต่ละขนาดก็จะไม่เหมือนกัน รูปทรงออกมาก็จะคล้ายๆกันนะครับด้วยในการที่ผมออกแบบตกแต่งองค์ใหญ่ไว้ ต้องยอมรับว่าเป็นที่นิยม ผมก็ได้ตกแต่งแบบนั้นเยอะที่สุด ซึ่งพิมพ์นี้ด้วยขนาดองค์เลยครับผมสัดส่วนต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งจะทำแบบนั้นไม่ได้ ผมก็เลยบอกกับลูกค้าว่าเดี๋ยวผมจะออกแบบการตกแต่งให้ใหม่ครับ แต่รับรองว่ามีครบที่ลูกค้าต้องการแน่นอน ทั้งผ้านุ่งวิกผมพวงมาลัยแขกแบบเพื่อที่จะได้เข้าสัดส่วนกับองค์พระแม่มากที่สุดครับ และลูกค้าก็บอกผมว่าให้ผมออกแบบได้เลย เพราะว่าไว้ใจเรามากๆ หลังจากที่ตกแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู before after กันครับ ก่อนสปาและหลังสปาว่าจะเกิดความแตกต่างกันไหมนะครับผม ส่วนใครสนใจงานสปาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ทางเพจ SRIKHACHANAN KAYATRIMANTRA ครับ หรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลย ส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่นะครับผมสามารถทักทางข้อความผมมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับ เข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วกดเพื่อนๆก่อนครับ หลังจากนั้นส่งรูปภาพขนาดฐานและความสูง มาประเมินราคาสปาก่อนได้นะครับ